ปีนไหลพังอายุได้สิบหกขวบพอดีอภิเษก อภิเษกกับพระนางมาซีญาติวงกันนั่นก็ส่งพากันเลี้ยงการเลี้ยงไปซ่องเมืองตุ่มไฟไฟดันเดือกะยินมวนแบ่งมวนแบ่งพระองค์เจ้าหนอทำลูกนี่แล้วแล้วก็มีอีกสัมแม่นอีกสัมผู้หนึ่งชาลีผู้สองนั่นละคือนางกันหากะเจอเดือวันนี้ พยุดไปนี่กะโยมาหน้าไปไม่ยุดไปนี่โยหน้าไปไม่ก้าวนั่นเด้อเมืองพามเสียให้เสียให้ขั้นฝนฝ่าบ่ลงผ้าเด้อพอพระกันจำศีลหาภาวนาเสาคำฝนนั่นเด้อบ่ห้ามหยาดย่อยห้ามลวนสู่ประการบัดนี้จักก้าวกำ บัดที่นี่หอดเมืองกะลึงแล้วบัดนี้ พามเมืองกะลึงมาขอสร้างจากพระเวสสันดร แล้วกาลครั้งนั้นเมืองกะลึงแหลงฝนบ่แห้งจากเถื่อเมืองกะลึงกะลาดแดงฝนแห้งกะบ่ลงแต่ว่าบ้านเฮานี่ฝนดีแหละเนาะ มาแต่เช้าก็จืนแต่เช้า <laughs> และในกาลครั้งนั้นเมืองกะลึงแหลงฝนบ่แห้งจากเถื่อเมืองกะลึงกะลาดแดงฝนแห้งกะบ่ลงทรงพามแปดคนมาขอสร้างจากพระเวสสันดร มาหอดแล้วพามแปดคนนี่ก็เลยนั่งยองยอมาหอดแล้วพามแปดคนนี่ก็เลยนั่งยองยอ ทำนองลองลือการขอม แล้วว่าโอ้ยเด่นน้อง ฝูงผู้ขาพามมานาทั้งแปดย่างพาแดดมาได้เจ็ดแปดมือออกจนลาดอกพาลมตั้งใจมากราบกรมองค์เอกอยู่ทางปูนขอเพิ่งบุญบารมีกนอพระธรรมพระกำก่อนเวสสันดรองค์เจ้ากะลิงดูให้ทวนทีแน่แม่ เจ้านครสีพีไพนี้ก่อนยอมยาอาศัยโซนว่าโฮมเย็น พระองค์เอ๋ยนามพระไทยบ่ฟินพระองค์เก่งท่านกระแสคือสุนทรพระคงคาบ่ขาดเขินยังน้ำฝูงขาตามมานี่ขั้นหวังดีอยากสนหุ่ม เสียงซาไปตามลม โอ้ย เสียงซาไปตามลม ไผขอหยังแล้วก็ให้ใจกว้างดังนาที พวกข้าน้อยว่านี้ขอกรมกราบสาธุการขอภัยสันนาเคนคู่พระองค์ก็คงได้ด้วยเหตุใดตนข้าจึงเดินมาสิบอกกล่าวขอบว่าอึดอยากเข้าฝนฟ้ากะบ่ลงน้ำบ่มีสิหงฝนบ่ทรงอำนวยฝูงหมูงัวควายสัตว์ปล่อยไป ก็หิวน้ำหอดเดือนสามตกเดือนห้าฝนบ่ตกลงมาฝนฟ้ากะบ่ทรงเหลียวลงทงเห็นแต่ควนมืดกุมโตขาเมื่อยมโนอันว่าฝูงเขียดโมฝูงอึงกะเงางอยคอยถ้าตายคาหูโหลดบ่มีตง พระองค์เอ๋ยเขาว่าหน้าเขียนสร้างไปใส่บ่แรงไงเหยียบแผ่นดินแผ่นใดฝนกระตกลังหงห้ำพื้นแผ่นไตหากว่าขานี่ละได้เอาไปเหยียบเมืองกะลึงขันแม่นเป็นดังลือสิอยู่เย็นสบายบางที่พากันทำสร้างทางนากาวาน ให้มีสุขแต่สำลานว่าแต่พอดีละได้ทานให้ ที่อวยคืนที่อวยคืนนี้โอ้ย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  ทานเดิง เอาลงศูนย์กุหลาบแดงครับอาจารย์นดนตรี